ตั้งแต่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ เริ่มต้นทยอยจ่ายเงินคืนให้กับบรรดาผู้ที่ไปขอลงทะเบียนแล้วนะคะแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมผ่านมาก็นานหลายวันแล้วยังไม่ได้เงินสักทีนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาฟังคำชี้แจงจากทางการไฟฟ้ากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ ข้อแรกเลย คนลงทะเบียนเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากดังนั้นก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนะคะ อย่างการไฟฟ้านครหลวงบอกว่าในแต่ละวันค่ะ เขาจะตรวจสอบหลักฐานการลงทะเบียนของผู้ใช้ไฟเนี่ยได้ประมาณ 100,000 ราย จากนั้นก็ส่งต่อไปยังทางธนาคารนะคะ แล้วก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบต่อไปค่ะ โดยการลงทะเบียนรับเงินประกันไฟฟ้าคืนของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท 1 คือบ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็ประเภทที่ 2 กิจการขนาดเล็ก จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.และการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 25 มีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มทยอยจ่ายเงินคืนให้กับผู้ลงทะเบียนแล้วด้วย แต่บางคนบอกว่าแหมยังไม่ได้รับเงินสักทีนะคะ คือเข้าไปตรวจสอบก็ขึ้นอยู่ว่ามีการระบุข้อมูลเอาไว้นะคะ จากทางการไฟฟ้าบอกว่ารอการตรวจสอบข้อมูลอยู่ ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงชี้แจงออกมาค่ะคุณผู้ชมคะว่าการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าอาจจะล่าช้าไปบ้างค่ะ เพราะว่ามีผู้ลงทะเบียนเป็นจำนวนมาก ก็เลยต้องมีการตรวจสอบข้อมูล เพื่อจ่ายเงินคืนให้ถูกต้องไม่ให้ผิดพลาดนะคะสำหรับกฟน.เองเขามีศักยภาพในการตรวจสอบได้ประมาณวันละ 100,000 รายค่ะจากนั้นจะส่งข้อมูลไปให้ธนาคาร ธนาคารเองก็จะใช้เวลาตรวจสอบอีกระยะหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าหลักฐานที่ส่งมาไม่ตรงกัน ก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ส่วนผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ที่ได้เลือกรับเงินในแต่ละช่องทาง การเลือกรับเงินในแต่ละช่องทางเนี่ยก็จะทำให้เวลาในการได้เงินแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกช่องทางการรับเงินในช่องทางไหน แล้วก็รวมไปถึงว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลผ่านระบบประมวลผลด้วย การประสานกับหน่วยงานการคืนเงินที่เข้าร่วมนะคะโดยผู้ลงทะเบียนที่กฟน.ตรวจสอบสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนแล้ว จะมีกรอบระยะเวลาสำหรับการรับคืนเงินผ่านช่องทางต่างๆค่ะ อย่างเช่นพร้อมเพย์ในส่วนนี้ประมาณ 3 วันทำการนะคะ การโอนเงินบัญชีธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกรุงเทพ ถ้าคุณผู้ชมเลือกช่องทางนี้จะใช้เวลาประมาณ 7 วันทำการค่ะการโอนบัญชีผ่านทางธนาคารกสิกรไทย ใช้เวลาประมาณ 10 วันทำการ และการเลือกรับเงินผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขาจะใช้เวลาประมาณ 3 วันทำการนะคะ อย่างไรก็ตามในจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินคืนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 900,000 รายค่ะกฟน.ก็ได้ดำเนินการตรวจสอบพบว่าอาจจะมีสาเหตุมาจากการทำผิดเงื่อนไขต่างๆนะคะ อย่างเช่นลงทะเบียนผิดองค์กร เนื่องจากกฟน.ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพ นนทบุรีและสมุทรปราการเท่านั้น ส่วนจังหวัดอื่นๆค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่ใน 3 จังหวัดนี้ คุณจะต้องไปลงทะเบียน ผ่านทางระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.เท่านั้นนะคะ หรือว่าสาเหตุที่ 2 ค่ะ อาจจะเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในเงินประกัน เพราะว่าชื่อนามสกุลไม่ตรงตามที่ลงทะเบียนไว้ ก็ต้องไปยื่นเอกสารยืนยันเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการตรวจสอบนะคะ เหตุผลที่ 3 การรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร ชื่อไม่ตรงกับผู้วางเงินประกัน ก็อาจจะทำให้เราไม่ได้รับเงินได้ เหตุผลที่ 4 การรับเงินผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์โดยระบบการลงทะเบียนกำหนดให้ผู้ที่เลือกช่องทางการรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ต้องเป็นประเภทผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ และข้อที่ 5 ค่ะ ระบบ คืนเงินประกันผ่านทาง 7-Eleven แล้วแต่ว่าผู้ขอคืนเงินประกันเนี่ยยังไม่ไปรับเงินเองนะคะ นอกจากนี้เงื่อนไขในการลงทะเบียนผิดก็เป็นสาเหตุสำคัญค่ะทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้านั้นไม่ได้รับเงิน แล้วก็ยังพบว่ามีผู้ขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าบางส่วนนะคะได้รับเงินไปแล้วแต่ว่าเข้าใจผิดว่ายังไม่ได้รับเงินคืน เนื่องจากไม่ทราบว่าเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เพราะว่ายอดเงินที่ได้รับไม่ตรงกับยอดเงินที่เคยวางเงินประกันไว้ ในเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากมีการให้เงินคืนพร้อมกับดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำชี้แจงจากทางการไฟฟ้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ